อ่ะไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับที่พี่สาวคนสนิทของพวกเราครับพี่ตั๊กศิริพรครับล่าสุดนี่โอ้โหมีคนไปกล่าวหาบอกว่าเกี่ยวพันกับลุงแพ้แชมพูปิดผมขาวเหรอพี่กี้
คุณลุงท่านหนึ่งออกมา
อืม
บอกสื่อแล้วก็ออกมาโพสต์ต่างๆนานาว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเนี่ยไปซื้อยาสระผมซื้อยาย้อมผมมาชนิดนึงและปรากฏว่าสระไปสระมาเกิดอาการเข้าตาและตาบวมปิดเกือบมองไม่เห็นปรากฏว่างานนี้หลายคนที่ไปคอมเมนต์ในเรื่องราวของคุณตาเนี่ยโยงโยงมาที่ยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งซึ่งพี่ตั๊กศิริพรเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์อยู่งานนี้เราไปเจอพี่ตั๊กพี่ตั๊กจะชี้แจงเรื่องราวการโยงครั้งนี้ให้ฟังเชิญค่ะ
อืม เชิญครับแม่ตั๊กครับ
มันไม่ได้ครั้งแรกครั้งเดียวนะเดี๋ยวมีมาเป็นละลอกละลอกละลอกเงี้ยอันที่ในในท้องตลาดไอ้แชมพูปิดผมขาวเนี่ยมันก็มีเยอะไม่ไม่ต้องแบบไม่รู้กี่ยี่ห้อเนาะอะไรเงี้ย มีข่าวมาทีมันก็กระเทือนไปทุกยี่ห้อแหละไม่ใช่ไม่ไม่ใช่กระเทือนเฉพาะยี่ห้อเราอย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็เออเห็นใจทั้งตัวเราเองด้วยแล้วก็เราก็เห็นใจคนอื่นที่เขาไม่ได้ไม่ที่เขาไม่ได้ทำด้วยเนาะอะไรเงี้ยก็เห็นใจเพราะฉะนั้นก็ก็ฝากไปยังผู้ที่ผลิตนะทำอะไรออกมาให้ผู้บริโภคใช้อ่ะคุณต้องดูดูเรื่องความปลอดภัยอย่าเอาเปรียบอะไรเงี้ยน้อยไหมไม่ไม่น้อยอะค่ะเพราะว่าเราแม่แม่ก็พูดแล้วว่าคือใครที่เอาไปใช้อะโดยเฉพาะแบบคนในวงการอย่างเงี้ยแม่ก็ให้หมดอะพี่เชื่อในเรื่องนี้ว่าอะไรเงี้ยคุณเอาของไม่ดีแล้วคุณไปเอาขายแล้วเอาเงินเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วคุณให้เขาใช้ของไม่ดีอะโคตรโคตรบาปเลยเฮ้ยเวรกรรมมันมีจริงนะพี่พี่ว่านะอะไรเงี้ยคุณทำอะไรที่แบบมันเอาเปรียบผู้บริโภคอะไรเงี้ยเวรกรรมมันมันถึงคุณนะอะไรเงี้ย
หนึ่งสิ่งคือพี่ตั๊กมีชื่อเสียงโด่งดังแน่นอนอยู่แล้วค่ะเวลาทำการสิ่งใดก็จะมีคนจ้องแบบนี้จ้องดีมันก็เป็นผลดีแต่จ้องทำลายเนี่ยมันไม่ดีมากๆอย่างที่พี่ตั๊กเล่ามาทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคิดวิเคราะห์แยกแยะใครก็ตามอย่าชี้เป้าไปที่พี่ตั๊กหลายต่อหลายยี่ห้อมันก็เยอะแยะมากมายถ้ายังไม่รู้ความจริงอย่าพาดพิงคนชื่อตั๊กศิริพรค่ะ
ครับ ครับผมแหมพูดเคลียร์เลยนะครับพี่ตุ๊กกี้ครับ
อืม
<laughs>